สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ ถูกเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระในเจดีย์เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีพระที่ถูกเก็บไว้ตามพื้น ถูกน้ำท่วม ทำให้เกิดความเสียหายเป็นบางส่วน แต่จำนวนจริงๆที่เจอในเจดีย์มีจำนวนหลายหมื่นองค์ ไม่ใช่มีแค่ สองสามพัน องค์ ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังจากหนังสือจากคลิปต่างๆนะครับ มีประวัติยืนยันได้ว่าพลเอกประภาสจารุเสถียรได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนำขึ้นไปที่จังหวัดลำปางเป็นจำนวนมาก น่าจะเกินหมื่นองค์ขึ้นไป ดังนั้นพระกรุใหม่บางขุนพรหมจะพบเจอในจังหวัดลำปางและก็ในภาคเหนือเป็นจำนวนมาก ผู้ที่มีความรู้ก็ได้เช่าบูชาเก็บไว้ พระองค์นี้ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็เป็นลักษณะของพระที่สร้างในยุคปลายนะครับ ด้านหลังก็มีการปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ ดังนั้นพระสมเด็จที่มีตาวัดใหม่อมตรสปั๊มติดไว้ ก็ให้ถือว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ส่วนพระที่ไม่มีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดไว้ ก็ให้ถือว่าเป็นพระกุเก่า ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดานะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลาย เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเส้นซุ้ม ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมนั่นก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะครับ แล้วก็ต้องมีขี้กุจับติด จะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะถูกเก็บไว้ในตำแหน่งไหน ในเจดีย์ ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ห่างน้ำขี้กุก็มีน้อย ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้น้ำขี้กุก็มีมาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็มาก ส่วนพระที่ถูกจมน้ำ ที่กูก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีพระที่เก็บไว้ใกล้ๆกับปล่องที่เขาตกพระกัน พระชุดนี้จะเปื้อนโคลนเป็นส่วนมาก สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะของธรรมชาติ ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์นี้ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง แต่เส้นสายในองค์พระ ก็ยังสมบูรณ์ พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง และก็เป็นพระเก่า บริเวณตามขอบพระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับ พระลักษณะแบบนี้เป็นพระที่ดูง่าย การที่เราศึกษาพระสมเด็จในยุคปัจจุบัน เราต้องดูในองค์รวม ที่มีอยู่ในองค์พระ เราไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน การที่ดูพระสมเด็จบางขุนพรหม ส่วนมากผมจะดูด้านหลังก่อนนะครับ ดูว่ามีตราวัดใหม่อมรสติดไว้ไหม หรือไม่มี พระองค์นี้เป็นพระกูใหม่หรือกูเก่า จากนั้นก็มาดูเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ธรรมชาติของพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก จะบิดจะเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกต ถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ผิวไม่มีความสูงความต่ำ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระเก่าถึงยุค หรือพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ธรรมชาติที่เราเห็น ด้านหลังพระก็เป็นตัวที่เราต้องนำมาตัดสินใจนะครับ ส่วนเรื่องตราวัดใหม่อมรส หรือสีสันของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาตัดสินใจ ว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊นะครับ ด้านข้าง ธรรมชาติของพระ บางขุนพรหม ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน นั่นก็คือตามขอบก็มีรอยปริรอยแยก และมีขี้กุลงไปเกาะจับติด ลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมามีความสูงความต่ำ เป็นธรรมชาติของ พระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามนะครับ ดู รูปด้านข้าง เราจะเห็นว่าพระเกศน่าจะเป็นพระเกศทะลุซุ้ม หน้าอกก็นูนเด่นนะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก เส้นสายต่างๆก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ยกเว้นเส้นซุ้มที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เรามาดูรูปภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากภาพแรกเป็นภาพของใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ เราดูลักษณะแบบนี้ ก็เห็นความแกร่งคล้ายๆกับเป็นเนื้อหินนะครับ พระเกศยาวออกไปแล้วก็ทะลุซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นสายขยุกขยิก บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมีสูงมีต่ำ ลักษณะแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาที่นาน พื้นผิวก็เป็นผิวหางกระเบน มีความสูงความต่ำ ตรงนี้ก็มีลักษณะของขี้กุลงมาเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน บริเวณซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก แล้วก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติด เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้หมายถึงธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณวงแขนแล้วก็ตรงบริเวณหน้าท้องนะครับ เนื้อก็มีความสูงความต่ำชัดเจน เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ เป็นพระที่ดูง่าย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพตรงหัวเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นวงแขน เส้นของขาก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ลักษณะแบบนี้ใครบอกว่าเป็นพระปลอม ก็ขอให้เขาอธิบายมาว่าปลอมยังไง ความสูงความต่ำ เนื้อหาที่มี ลักษณะแบบนี้ ต้องใช้ระยะเวลาที่ นานหลายสิบปีนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อม ในการเก็บก็ต้อง แบบเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะครับ เนื้อก็มีการเซตตัว มีสูงมีต่ำ เป็นก้อนเป็นเม็ด เหมือนหิน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน ที่กูก็เกาะติดตรงบริเวณใต้ฐาน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นบริเวณฐาน เนื้อบริเวณด้านล่างฐานก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีสูงมีต่ำ มีบิด มีเบี้ยว มีเว้า มีแหว่ง ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ ส่วนบริเวณพื้นผิวก็เป็นผิวหางกระเบน ซึ่งเกิดจากปูที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ด เม็ดไหนที่งอกขึ้นมาก่อนก็จะสูงกว่าเม็ดที่งอกทีหลัง ทำให้พื้นผิวมีความสูงความต่ำเป็นผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นหน้าอก ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ บริเวณนอกเส้นซุ้มเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อก็มีบิดมีเบี้ยวมีแหว่งมีเว้ามีสูงมีต่ำ ภาพนี้เป็นภาพด้านซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นพื้นผิว เราเห็นปูนมีการงอกเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีการงอกเป็นเม็ด ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้ถ่ายโดยการซูมเข้าไปใกล้ๆ ถ่ายให้เห็นถึงสภาพของแคนไซต์ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ถ้าองค์ไหนขอบพระไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่มีสูงไม่มีต่ำ พื้นผิวเรียบตึง ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระที่มีอายุถึงยุคหรือพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งน่าจะเป็นสีแดง แล้วก็ความเก่าทำให้สีสันเจือจางลง ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีน้ำหมึก หรือพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์ ทั้งนี้ก็เพราะว่าน้ำยา จะกัดเนื้อพระ เราต้องหามุมที่ ไม่มีความสำคัญ เพื่อจะหยดเช็คอายุแผ่นไซต์นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นบริเวณลำคอ ลำคอมีความสูงชัดเจนนะครับ ถัดลงมาก็เป็นบริเวณหน้าอก หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีความสูงความต่ำ เนื้อมีความแกร่งเหมือนหินนะครับ เส้นสายของแขนก็เป็นธรรมชาติ มีความพลิ้ว เส้นสายขยุกขยิก ถัดลงมาก็เป็น บริเวณหน้าตัก เราเห็นเส้นชายจีวรชัดเจน ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ การศึกษาพระสมเด็จในยุคปัจจุบัน เราต้องดูองค์รวมนะครับ เราจะไม่ดูเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายติ่งเซียน ถ้าท่านได้ดูคลิปของผมบ่อยๆ โดยเฉพาะดูคลิป พระสมเด็จบางขุนพรหม ท่านจะมีความเคยชิน ในการที่จะดูองค์รวมนะครับ เราต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูที่กรุ ดูมวลสาร เราจะไม่ดูเรื่องของ ตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายติ่งเสียนนะครับ เราเจอพระที่มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็ด อายุแคนไซต์กันครับ ด้านหลัง อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า มีเว้ามีแหว่งมีความสูงความต่ำไหมนะครับ เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดูว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะเป็นพระเก่าถึงยุคหรือเป็นพระใหม่ หรือเป็นพระเลียนแบบ ตอนนี้มาดูตรงสีของน้ำหมึกนะฮะ สีดำๆแบบนี้เกิดจากน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุนะครับ ปลายเจดีย์ของตาวัดก็มาชนตรง ขอบข้างบนนี้นะครับ เนื้อก็มีความเป็นธรรมชาติ มีความสูงความต่ำ มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก คนโบราณ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราจึงนำเอาคำนี้ มาพิสูจน์ความเก่าของปูนเปลือกหอย ก็คือ การหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่ มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะ เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย อาจจะสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพระองค์นี้เป็นพระเก่าหรือพระใหม่ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า น้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นสมสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้อง รีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน สังเกตดูเส้นสายของเส้นซุ้มนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ลักษณะแบบนี้กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องผ่านเวลาค่อนข้างจะนาน และก็สภาพแวดล้อมในการเก็บก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ บริเวณพื้นผิวก็เช่นเดียวกัน ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน ลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดก้อน เราเจอสภาพแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นสภาพที่ธรรมชาติสร้างไม่ใช่มนุษย์ทำ ถ้าเราหมั่นศึกษาความรู้แบบสายอนุรักษ์ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้พระแท้มาครอบครองบูชานะครับ ปัญหาใหญ่ของการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็คือการถูกคนตีเก๊สาเหตุที่ถูกคนตีเก๊ก็เพราะว่าเราผู้ที่เล่นพระสมเด็จไม่มีความรู้ ยังยึดหลักแบบเก่าอยู่ สอง นำพระไปให้คนที่ไม่มีความรู้ดู เขาก็วิจารณ์แบบไม่รู้ เช่นผิดเนื้อผิดพิมพ์ เก๊เก่า แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเก๊เก่าแบบไหนผิดเนื้อผิดพิมพ์ยังไง สาม เราอยากจะขายพระในราคาหลายๆล้านตามที่เซียนที่เขาประกาศไว้เพื่อที่จะขายพระเขา เมื่อเรานำพระไปให้เขาดู เขาไม่ซื้อ เขาก็ตีเก๊ที่เขาไม่ซื้อก็เพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไม การขายพระในราคาหลายๆล้านขายได้ยาก แต่เขาไปประกาศว่าใครมีพระแบบนี้จะซื้อในราคาหลายๆล้าน ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับ ถ้าเราตัดปัญหาเรื่องนี้ได้ ก็จะตัดปัญหาในเรื่องของพระเก๊ไปนะครับ ถ้าเราศึกษาในเชิงอนุรักษ์แบบนี้ ในอนาคตท่านก็จะมีโอกาสที่จะมีพระแท้มาครอบครองบูชานะครับ ในอนาคตการ เช็คพระสมเด็จ แบบวิทยาศาสตร์จะมีราคาที่ถูกลง ถ้าท่านศึกษาแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีพระแท้ๆที่ มีคุณค่านะครับ พระองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเค ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมก็ชัดเจน ธรรมชาติของความเก่าก็ชัดเจน ใครได้ครอบครองบูชาก็ ขอให้เป็นคนที่ มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ